คิดว่าข้อดีของการปลูกผักบุ้งแก้วมันคืออิหยังจ้า
ดี ปลูกผักบุ้งแก้ว ดีกับที่ว่าเฮาตัดง่าย เฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายที่สุดแม่นอันนี้ มันผักบุ้งแก้วนี่แหละ แม่ค้าเขาก็นิยม
อ๋อ
ที่อันผักบุ้งกันอิหยังล่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่น มันลิยาก เฮ็ดยาก
จ้า
ได้น้อย
อ๋อ ผักบุ้งจีนมันยุบหลาย
มันยุบลงหลาย
แม่ค้าก็เลยมักผักบุ้งแก้วมากกว่าติจ้า
แม่น
อ๋อ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายขายง่ายบ่คะผักบุ้งแก้ว
ค่ะ ขายง่าย สวัสดีค่ะ ยายก็ชื่อยายมงคลเด้อค่ะ บ้านกุดฆ้อง หมู่ 8 ตำบลฆ้องชัย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้า ยาย พอดีหนูอ่ะบ่เคยเห็นผักบุ้งแก้วแล้วปลูกบนพื้นปกติที่บ่มีน้ำขังไหมค่ะ ก็เลยอยากมาขอความรู้ นี่ยายเริ่มปลูกมาแต่โดนไปจ้า
2 เดือนค่ะ
ปลูกได้ 2 เดือนแล้ว
จ้า
แล้วยายคิดได้จังได๋คือมาปลูกบนพื้นแบบนี้ หนูเห็นแต่เพิ่นปลูกในน้ำแหมจ้า
เห็นหลานเพิ่นเฮ็ดอยู่ทางใน หลานก็เลยว่าเอาออกมาเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดว่า บ่ต้องปลูกในน้ำเด้อป้า เฮ็ดแบบนี้
แสดงว่าเคยเห็นเพิ่นปลูกแล้วมันได้ผลแล้วแม่นบ่ แม่น ว่าปลูกจังซี่ก็ได้ บ่จำเป็นต้องปลูกในน้ำ
บ่ต้องปลูกในน้ำ
อ๋อ ก็เลยได้เริ่มปลูกแบบนี้
ก็ได้เริ่มปลูก
ที่การเริ่มต้นเลย เฮาต้องเตรียมดินจังใดแน่ก่อนสิเอาต้นมาปลูกจ้า
ก็เตรียมดิน พรวนดินให้มันละเอียดพู้นแหล้ว
คือเฮาไถปลูกผักทั่วไปแม่นบ่จ้า
แม่น แม่น
อ๋อ
ปลูกผักทั่วไป
พอเตรียมดินเรียบร้อย ในดินยายต้องใส่อีหยังบ่จ้า
ใส่ปุ๋ยหมัก
มันคือมีร่องจังซี่
เอาร่องก็ร่องให้น้ำไหลเด้ลูก
แสดงว่าตอนที่ยายเตรียมดิน ยายต้องไถยกร่องนำบ่จ้า
ก็ยกร่องไว้จังซี่ล่ะ เฮ็ดแปลงแล้วก็ยกร่อง บ่ยกร่องก็ได้ ก็เฮ็ดกาประมาณว่าที่ว่าเฮาสิเฮ็ดกับแปลงส่ำใด ผักมันสิไปส่ำใด อันนี้เพราะว่ามันเจ็บแล้วมันก็เลยบ่รู้
อ๋อ
บ่รู้ว่าจ้ะ มันสิมาฮอดพี้ ฮอดนี้ นี่ ฮอดนี้เฮาก็ตัด เพราะว่าบ่ได้ต้องเฮ็ดแปลงใหญ่ เฮาสิได้ตัดออก
ค่ะ
ตัดคันนี้ออก
ค่ะ หนูถามยายจังซี่ ตอนที่ยายเตรียมดินสิเรียบร้อยแล้ว ยายเอาต้นแบบใดมันมาปลูก หรือเอาในมันมาปลูกจ้า
บ่จ้า เอาต้นนี้เลยนี่
อ๋อ ยายต้นแบบใด
ต้นอยู่กลาง นี่ เด็ดเอา
เด็ดจังซี่
จ้า แล้วก็เฮาพรวนไว้แล้ว เฮาพรวนไว้แล้ว บัดเฮาก็เสียบ
เอาจังซี่มาเหน็บเลยติจ้า
จ้า ขวด ดินมันสิล้วนแม่นบ่
จ้า
ดินมันสิล้วน มันเฮาก็เหน็บข้างนี้ ข้างนี้ใส่กัน
จ้า
ก็ประมาณนี้ ห่างนี้ คันปลูกถี่ เพราะว่า
ประมาณเม็ดหนึ่งได้บ่ยายหนูว่า
พออยู่บ่ อันนี้มานี่
ประมาณเม็ดหนึ่ง
เออ อันนี้ล่ะอันนี้ก็
จ้า เหน็บเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย มันเอาเฟียงกบให้หนาเลย
เป็นหยังค่อยเอาเฟียงกบจ้า
เพราะว่าดินให้มันนั่นซุ่ม เฮาสิบ่ได้หดดุ
อ๋อ
เฮาสิบ่ได้ให้มันสิซุ่ม
ค่ะ พอปลูกแบบนี้แล้ว พอเหน็บเรียบร้อยแล้ว เฮาต้องมุงหลังคาอิหยังให้มันบ่
บ่ค่ะ
บ่มุงเลย บ่มุง แล้วยายหดน้ำมันจั่งใดจ้าบัดนี้
แล้วแต่มื้อมัน คันมื้อมันซุ่มก็บ่หด คันมันนั่นแน่ก็หด บ่เปียงน้ำ
จ้า
บ่เปียงน้ำ
แล้วก็ดู พอเฮาปลูกเรียบร้อย คลุมฟางเรียบร้อย หดน้ำก็แล้วแต่ว่า ถ้ามันซุ่มก็บ่หด ถ้าฝนตกก็บ่หด
ค่ะ
จ้า เรียบร้อยแล้ว ยายใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังเพิ่มอีกบ่
ก็แล้วแต่อันนี้แล้ว แล้วแต่อันเพิ่น บัดเฮาก็หว่านปุ๋ยอีกก็ได้
จ้า
เฮาก็หว่านปุ๋ย คันลาวต้นแดงสิ คันลาวได้กินปุ๋ยแล้วก็พืดไปเลยบัด
ยายดูแลหญ้ามันจั่งใด มันคือบ่มีหญ้าจ้าบัดนี้
บ่ ก็เฮาเฟียงปกเด้
มันก็บ่เกิดหญ้า
บ่ บ่เกิด
เฮาคือดีแท้
บ่เกิดหญ้า
เจ้
เกิดฮัดแน่เฮาก็หลกออกจั่งซี้ล่ะนี่ มันสิขึ้นจั่งนำจั่งซี้ นี่ เฮาก็หลกออกไว้ เฮาปกเฟียงให้หนานี่ มันบางแล้ว มันหลายแล้วนั่น มันหลายเดือนแล้ว 2 เดือนแล้ว หนาตึ๊บ
จ้า แล้วปลูกไปโดนปานใดยายยังค่อยสิได้เริ่มเก็บยอดมันจ้า ประมาณจักเดือน
บ่พอเดือน 18 มื้อ
18 มื้อ
ค่ะ
อุ้ย คือดีแท้
18 มื้อ อย่างโดนก็ 20 มื้อ
อ๋อ
คันเฮาปุ๋ยบ่ ฝุ่นบ่เก่งอะ เฮาก็ 20 มื้อ
จ้า แล้วก็เก็บขายได้เลย
ค่ะ
แล้วพอเฮาปลูกแบบนี้แล้ว หนูเห็นมันบ่มีคราบสนิม บ่มีหยังเนาะ
บ่ บ่มี
แสดงว่าเวลาเฮาเก็บขาย มันก็เก็บง่ายแม่นบ่ยาย
เก็บง่าย ผู้เอาไปกินบริโภคก็เฮ็ดง่าย ผู้สิเอาไปกินเขาก็ล้าง แล้วบ่คือได้ไปหาอยู่ในน้ำเด้ มันบ่มีขี้ไคลเด้
จ้า
เพราะว่านี่เราเฮ็ดไว้แล้วนี่ นี่ เราก็โกโดไว้แล้วนี่
เนาะ มันแบบ มันยอดอ้วนรั่วแหมยาย
จ้า นี่ เห็นบ่นี่
ยอดมันคืองามคักแท้ ยายต้องใส่อิหยังเป็นพิเศษบ่
บ่ดอก ยอดมันคืองาม บ่ บ่มี เฮาก็ คันมันสมมุติว่ามันสิแดงจั่งซี้ เฮาก็เอาปุ๋ยมาหว่านเลย หว่านโคบๆๆๆไป
ติ แล้วตอนที่เก็บไปที่ยายขายให้เพิ่นแหม มันอ่อนแหมค่ะ
ค่ะ
มันกินแบบกรอบๆ เลยแหม
กรอบ
เนาะ
คันที่อันผู้เพิ่นมีแข้วเนาะ ผู้เพิ่นมีแข้ว <laughs> เพิ่นสิ อันนี้เพิ่นสิเบาออกเด้
เด้
น่ะ นี่ตัด ก็เฮ็ดสุกๆ แล้วแบบมันก็สิหวาน นี่มันก็สิถืกแข้วผู้เฒ่านี่
อ๋อ ประมาณ 18 ถึง 20 มื้อ มันก็สิเริ่มเก็บยอดได้จ้ะ
จ้า
แล้วช่วงที่เก็บช่วงนี้ยายต้องดูแลหยังมันเป็นพิเศษบ่จ้า
บ่
บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเป็นพิเศษเลย
บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเป็นพิเศษ
จ้า แล้วยายปลูกมาแล้วเนี่ย เคยเจอปัญหาอิหยังในการปลูกผักบุ้งแก้วบน
บ่ มี ดินแบบนี้ นี่แหละ มีเลยปลูกง่าย บ่ได้ใส่อิหยังเลย ติ บ่คืออันปลูกผักอันที่เฮาปลูกไปข้าวโพดอิหยัง
อ๋อ
เฮ็ดง่าย
เท่าที่ปลูกมานี่เฮ็ดง่ายมากเลยแม่นบ่ยายว่า
แม่น เฮ็ดง่ายที่สุดแม่นอันนี้ มันผักบุ้งแก้วนี่แหละ
ค่ะ ยายได้เก็บขายทุกมื้อเลยบ่คะ
บามื้อ อ๋อ คันแม่นเพิ่นปลูกหลายๆ คือผู้อยู่ในพุ้นเขาเจ้าก็เก็บซุมื้อ บามื้อเก็บ บามื้อเก็บ เฮาก็บ่ได้ที่ว่าสิเก็บ เก็บเบิด นี่จ้ะ สมมุติว่านี่จั่งซี้แม่นบ่
จ้า
มื้อรุ่นมามันก็ออก นี่ ออกแล้วสิออกยาวคราวเดียว นี่
อ๋อ ค่ะ ปัญหาอิหยังก็บ่มีเลย
บ่
จ้า ที่ยายปลูกผักบุ้งแก้วมาเนี่ย ยายคิดว่าข้อดีของการปลูกผักบุ้งแก้วมันคืออิหยังจ้า
คืออิหยังก็ดีแล้ว <laughs> ดี ปลูกผักบุ้งแก้ว
มันดีจั่งใดแน่จ้า
ดีกับที่ว่าเฮาตัดง่าย เฮ็ดง่าย พวกอันแม่ค้าเขาก็นิยม
อ๋อ
ที่อันผักบุ้งอันอิหยังล่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่น มันลิยาก เฮ็ดยาก
จ้า
ได้น้อย
อ๋อ ผักบุ้งจีนมันยุบหลาย
มันยุบลงหลาย
แม่ค้าก็เลยมักผักบุ้งแก้วมากกว่าติจ้า
แม่น
อ๋อ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายขายง่ายบ่คะผักบุ้งแก้ว
ค่ะ ขายง่าย
ในพื้นที่หนึ่งงานของยายเนี่ย นี่ประมาณหนึ่งงานถึงบ่จ้า
อาจสิถึง
จ้ะ หนึ่งงานของยายเนี่ย มันสามารถเก็บขายได้รายได้มื้อละประมาณจักบาทค่ะ คร่าวๆ ที่ยายเคยเก็บ
คร่าวๆ มื้อนี้ก็แปลว่าได้สิได้ 200 มื้อละ 200 กว่าได้อยู่ 250 ส่ำนี่แหละนี่
จ้า
เฮาก็บามื้อเด้
ค่ะ
บามื้อเก็บแม่นบ่
คันเก็บส่งเพิ่นก็ได้มื้อละ 200
ค่ะ
จ้า บ่เคยมีปัญหาเลยว่า คือมันในมุมมองของหนูเนาะ มันเก็บง่าย มันอยู่บนโคก แล้วยายก็ย่างเด็ด ย่างเด็ด <laughs> แม่นบ่หนูเข้าใจถูกบ่จ้า
แม่น แม่น
แล้วมันก็คือบ่ค่อย เวลาไปล้าง ยายก็บ่ต้องไปขัดไปหยัง
บ่ ไปหยวกหยวกหยวกขี้ดินแล้วก็หอบไปมัดให้เพิ่นเลย ลิลิลิใบออก
อ๋อ จ้า ในมุมมองของยายที่ยายเลือกปลูกแบบนี้ เพราะยายมีพื้นที่แบบนี้แม่นบ่จ้า
ค่ะ
ที่บ่ต้องลุยน้ำแล้วยายบ่มักลุยน้ำ แต่ว่าเพิ่นปลูกในน้ำมันก็ดีคือกัน
ดี
จ้า
ก็ดีอยู่
มันก็ดีคนละแบบเนาะ
ดีคนละแบบ
จ้า
ดีจั่งใดแบบนั้นก็สิ ดีว่ามันจั่งใดล่ะฮะ
เฮาบ่ต้องหดน้ำไหมคะ มันอยู่ในน้ำ
แม่น บ่ได้หดน้ำ อันนี้ จ้ะ เฮาก็ได้หดก็บ่ได้เปลืองน้ำ
จ้า
คันเฮาบ่หดเฮาก็ปล่อยไปนำร่องซี้ก็ได้
ค่ะ
ไปนำร่องซี้
พอดีเห็นยายเฮ็ดหลายอย่าง ปลูกข้าวโพด ผักสลัด ต้นหอม ผักพวกนี้ทั้งหมดเลย ผักอีตู่ก็ปลูก ยายคิดว่าผักบุ้งง่ายที่สุดบ่จ้า
แม่น ผักบุ้งง่ายที่สุด
เท่าที่ยายปลูกมาทั้งหมดเลย
แม่น
แล้วก็ขายง่าย
ขายง่าย
อ๋อ จ้ะ นี่มีคนเพิ่นสนใจอยากมาเบิ่งสวนยาย อยากมาเยี่ยมชมตลาดหม่องขายยาย เพิ่นสามารถมาได้อยู่หม่องใดจ้า
มานี่แหล้ว ฮ่มซำสานี่
เป็นสินค้าในหมู่บ้านของเฮาเลย
หมู่บ้านค่ะ
จ้า ก็มีคุณยายมานั่งขายอยู่นี่ตลอดเลย
แม่นค่ะ ยายๆ นี่แหละ
จ้า
ฮ่มซำสาอยู่นี่
ยายเก็บออกมาแล้ว แค่ล้างน้ำ บ่ต้องมาขัดอิหยังเลย ก็มาวางสิได้เลย
วางจังซี่ได้เลย
แหม ยายมันคืองามแต่ยอดอ่อนอัวรัวอยู่ เป็นตากรอบคักเนาะ จ้า ถ้าผู้ใดสนใจก็ขับมาจากสารคาม สิไปกมลาไสย สิไปกาฬสินธุ์ ฆ้องชัยนี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางนี้ได้เลย อยู่ซ้ายมือ ต้นซำสา
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ทุกอย่างมีแต่ของสดๆ เลย มีแต่เอามาแต่สวน
จ้า แสดงว่ายายบ่มีปัญหาเรื่องหม่องขายเลยเด้นี่ เพราะว่ามีหม่องขายอยู่หน้าสวน
ค่ะ
จ้า นี่ก็ต้องขอบคุณคุณยายหลายๆ ที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเรียนรู้วิธีการปลูกผักบุ้งแก้วอีกแบบหนึ่ง สำหรับคนที่เพิ่นอยากเริ่มต้นปลูกเนาะค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณยายหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ